ไปไกลๆ เรายังไงยังไงโอ้โห โอ้ร้องได้ด้วย ทันเหรอหนูว่าหนูทันเหรอ คุณต้องลองประชดเขา มาประชดเขา อกหักรักผมนะอกหักรักผมอกหักอกหักรักผม อกหักรักผมอกหักรักผม อกหักอกหัก รักผม วันนี้ขอบคุณร้าน สวนแซบ สวนแซบแซบในสวน ไม่รู้ล่ะผมมาเลงแล้วผมว่า อาหารเขาน่าจะโคตรอร่อยอ่ะ เดี๋ยวเล่นเสร็จจะไปกินต่อ คุณต้องลองประชดเขา มาประชดเขา อกหักรักผมแม่มา แม่รักผม แม่รักนะนี่แม่บอกด้วยแม่น่ารักมาก อกหักรักผมอกหักรักผม อกหักรักผม รักผม สุดยอด ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ อุ้ยเรายังเหลือเวลาเยอะแยะ วันนี้ร้านก็ปิดกี่โมงนะ ฮะ ตี 2ขอเพลงรักเธอไปตลอดกาล เร็วๆไม่เอาหน่อยครับเพลงเร็วไม่เอานะ เพลงกลัวฮะ ร้องไปรอบแล้วนะเอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบไหมโอเค จัดไปครับ เดี๋ยวนี้ก็เล่น Tinder จริง เมื่อกี้มียังไงก็ขอบใจมีเรื่องรักเธอนะจริงๆอยากร้องเพลงที่ทุกคนรู้จัก ผมขอร้องเพลงประกอบละครเพลงหนึ่งได้ไหม อย่าบอกว่าฉันรักเธอได้ไหม งานนี้ถ้าเน็ตช้านะมึงเอ้ย นักดนตรีแม่งคว้ากันมือละวิงเลย ครับ อ๋อไม่เป็นไรรักเธอตลอดกาล รักเธอตลอดกาล อย่าบอกก็ได้เหรออย่าบอกได้นะ อ๋อได้เลย พี่แฟรงก์เฟิร์ตเราตบมือให้แฟรงก์เฟิร์ตหนะครับ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เพราะทุกสิ่งที่เธอทำกับฉัน มันรุนแรงและทรมาน และเจ็บกว่าเดิมในทุกวัน แต่ทำไมยังยอมให้เธอคนนี้ วันนี้ฉันเองคอยจะหนี ไปไกล รักตัวเองบางทีเหมือนกัน ที่มันอดมันทนอย่างนั้น มันนานทรมาน และเจ็บกว่าเดิมในทุกวัน แต่ทำไมยังยอมให้ใครคนนี้ คือสิ่งที่อยู่ในใจฉันเองวันนี้หรือขอบคุณมากพี่ อย่าบอกว่าฉันรักเธอเพราะคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉันรักเธอเพราะคนที่คอยแต่ทำร้ายอย่าบอกว่าฉันรักเธอหัวใจข้างในแทบตาย ให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมถามใจทุกวัน วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกันนะครับ ต่อให้ใจมันยอมรับเธอ มันก็คงไม่มีวันนั้น วันที่เธอจะมารักกัน เพราะทุกสิ่งที่เธอทำกับฉัน มันคือคนในใจทุกวันนี้ คือสิ่งที่อยู่ในใจฉันเองวันนี้หรือว่ามันอย่าบอกว่าฉันรักเธอเพราะคนไม่มีหัวใจอย่าบอกว่าฉันรักเธอเพราะคนที่คอยแต่ทำ หัวใจข้างในแพ้พ่ายให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมถามใจอยู่ทุกวัน เจ็บและปวดในใจทุกวันอย่างนี้ แต่ทำไมฉันเองไม่เคยจะหนีหรือว่ามันอย่าบอกว่า รักคนไม่มี อย่าบอกว่า รักคนที่คอยแต่ทำร้าย ใจข้างในแพ้พ่ายให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมที่เราจะรักกัน ที่เราจะรักกัน ขอบคุณมากครับ เพลงขอจากพี่โต๊ะนี้ใช่ไหมโต๊ะไหนนะเมื่อกี้เอาบอก คุณแม่จ๋าว่าไง แม่อย่ามาขอแม่อาจเปลี่ยนใจอะไรอย่างนี้นะแม่ ยังไงก็ขอบใจ ได้ไหมยังไงก็ขอบใจโอเคมา ไม่เอางี้ดีกว่าแม่เมายังเนี่ย แม่เมาแล้ว เดี๋ยวโดมก็เล่นไม่จบหรอกแม่ แม่ก็ชนกัน ผมชอบพี่เสกมากพี่ชายผมค่ายเดียวกันด้วย14 ครั้ง ชิบหายแล้วรู้จักนะเพลงนี้แต่ร้องก็ไม่เคยร้อง เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน18ตอนที่ฉัน รักไม่เหมือนตาย แขนไม่โดนอะไรมาพี่ อ๋อลบที่ร้านด้วย ตายในหน้าที่เลยนะพี่เนาะ ครับพี่ โอเคครับพี่ครับ มา ชอบมากนี่สละชีพเพื่อร้านเลย รักไม่เหมือนตายอ่ะมา แวมไพร์กัดคอเนี่ยนะโอเคมา ตอนนี้คือ อุ้ยพี่ขอบคุณครับ โอ้จริงๆละครเรื่องนี้ผมว่า10 กว่าปีแล้วนะ ลองฟังครับ จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งที่รู้ที่ซึ้งได้เข้าใจคนคนนี้ เมื่อเธอได้เดินเข้ามา จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งที่รู้ที่ซึ้งและมีค่าและรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อคุณแม่นี่แหละ อะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องเมา แค่มี วันเวลาจากนี้ก็มีความหมายแค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลก ทั้งใบ และเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาลไม่ว่าจะนานเท่าไร รัก ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูก หนูร้องได้ไหมเนี่ยไม่ว่านานเท่าไร แม่จะโอ้ย ขอบคุณมากครับ ที่รักเธอคนเดียว
ฉะเชิงเทราครับแปลงยาว
ได้ยินไหม รักเธอไปตลอดกาล จากวันนี้ คนนี้ สัญญา คนนี้เขาเชียร์มา กลัวเขาจะเมื่อยไหล่อยู่เนี่ยเขาโยกแบบ โยกมาครึ่งชั่วโมงแล้ว น่ารักมากขอบคุณค่ะ น่ารักทั้งคู่เลย แค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลก และเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาล เท่าไร เราจะไม่มีวันตาย ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกัน สุดยอด ไม่ว่านานเท่าไร ใครถ่ายครับ จะรักเธอคนเดียว ได้ยินไหม รักเธอไปตลอดกาล อันนี้คือมือพิฆาตส้มตำนะครับ ไม่ว่าจะนานเท่าไร ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกัน ช่วยกันมา ไม่ว่านานเท่าไรแม้จนวันสิ้นลม ได้ยินไหม ขอบคุณทุกๆเสียงที่ช่วยร้องเลยนะครับขอบคุณมากตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว อาจจะเดินไม่ทั่วถึงแต่ว่า พยายามเดินให้เยอะที่สุด เดี๋ยวไปเดินข้างหลังมั้งดีกว่า นี่โต๊ะพี่ๆเขาอยู่นี่ ผมว่าผมเดินทั่วแล้วนะ อีกสักนิดนึงจะออกรถลงจอดรถกลับไปนะ เอาอีกเหรอพี่ ได้เอา ได้เลยเจมา น่ารักกันหมดเลยมาเชียร์มา น่ารักมาก สุดยอด ครับพี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรา ได้เลยได้เลย เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ บทเพลงนี้ถ้าไม่มีเพลงนี้ ไม่มีผู้ชายที่ชื่อโดมปกรณ์ลัมจริงๆอ่ะ ขอบคุณค่าย IS ขอบคุณเฮียฮอด้วยนะครับเฮียฮอ ที่ไปเจอโดมตอนอายุ 14 นะครับ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกัน เธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจ เธอคนเดียว ให้เขา ว่ารักจริงๆ แต่ผมว่าแก๊งนี้ไม่น่ารู้จักเพลงนี้ ลมตาที่เป็นยามมืดมน เดี๋ยวพี่มาถ่ายเดี๋ยวโดมไม่ถ่ายข้างหลัง ถึงจ้องไปมันเสียงดนตรี ที่ก้องในใจ รู้ไหมว่ามันคือสิ่งที่สวยงาม ยิ่งทำให้รัก รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็ยิ่งไป สำคัญ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอโอ้โอ้โอ้ นานยิ่งรักเธอ ยิ่งทำให้ ยิ่งนับวัน ก็ยิ่งใจเสียใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี นี่ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอ รักกันนะรักกันนะขอเสียงคนมีความรักให้กันหน่อยเร็ว ยิ่งนานยิ่งรักเธอขอบคุณนะครับคุณนกครับ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ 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 ฝันดีราตรีสวัสดิ์กลับบ้านโดยสวัสดีครับครับทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามีถ่ายรูปกันเนาะ เซลฟี่ เอาแก้วพี่ จะไหนเซลฟี่ไหม โอเคครับ บอกให้ลูกค้าข้างหลังเปิดไฟมือถือนิดนึงจากช่างภาพที่ร้านนะครับ คนนี้นี่ช่างภาพ เธอกับฉันแล้วก็หนังสือ ภาพยนตร์บันเทิงด้วยป่ะ ผู้สร้างผู้ส่งไหม
นวลนางนวลนาง
เดอะบอยด้วย เมื่อกี้แกให้ผมกอดอกอะไรมาท่าครบเลยอ่ะ หนึ่งสองสามเฮ้ สามสองหนึ่ง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แซ่บไหมล่ะแซ่บไหมล่ะแสนแซ่บแซ่บไหมล่ะ คนดูอยู่เท่าไหร่เนี่ย
1,200แล้วครับ
โอ้ย1,200ด้วย
สูงสุดเมื่อกี้อยู่ 1,700
จบแล้วยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ขอบคุณนะทุกคอมเมนต์นะครับ เราจบแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องคนดูเยอะเนาะ
1,700
ขอบคุณมากครับ
1,700
ขอบคุณที่ติดตามดูกันอยู่ใครชอบเพลงไหนคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมตามไปอ่านดูนะครับฝากผลิตภัณฑ์ดีนายอินโดออยไว้ด้วย ทำมาตั้งใจมากไปร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติสวทช ป้องกันภูมิคุ้มกันการเสื่อมการแก่ใครไม่อยากตายเร็วนะกิน ไปละเฮ้ยเอามาหนึ่งกระปุกดิ
บายบาย ไป
เอา